เนี่ยผมรอรอขึ้นไปสวัสดีแล้ว เฮ้ยมันลงมา มันลงมาแล้ว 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 เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้โห ยิงล้มไปยิงล้มไปหนึ่งหนึ่งล้มแล้วตายตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
หาก่อน เอออันนี้บอท ตัวไหนไม่บอทวะ
เนี่ยวิ่งอยู่ด้านล่างเลยวิ่งอยู่ตรงผมเลยอยู่ตรงผมเลย
ตายหมด ทีมเลยแล้วกัน
ใช่ป่ะ
เฮ้ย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 
ล้มหนึ่งล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
เพื่อนมันอยู่ไหนเพื่อนมันอยู่นี่เพื่อนมันนี่
ตายหมดครับ
สวยโอ้โหนี่ไงโชว์ความตึงให้โลกเห็น
<laughs> ฟุกกันดิ
<laughs>
ตันเลยก้อนหิน
เฮ้ยนู่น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  เปิดแล้วเปิดแล้ว โอ้ยแมปไม่โหลด
นี่อยู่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 นี่
เฮ้ยคุณบวกเลยเหรอ
โอ้ย กดพิษกดพิษ
น็อกน็อกนี่ไงโดนหัวแล้ว
น็อกน็อกนี่ไงโดนหัวแล้ว
น็อกนะ
นี่นี่นี่ ตัวจิ๋วอยู่ตรงนี้
ตายซ้ำตายซ้ำไปแล้วครับ
ไปเลยซ้ำเลยครับซ้ำเลยครับ เฮ้ยมีตัวมามีตัวมา ไปเลยเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย อย่าให้มันได้มีที่ยืน สวย
ไปหมดครับ
สุดยอดนี่โชว์คาคูณแปดเข้าหัวไปหนึ่งดอก เฮ้ยนู่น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 
บินไปแล้วมันบินไปแล้ว
ต้องงัดแล้วแหละต้องงัดแล้วแหละจังหวะเนี้ย เดี๋ยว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  บ้านหน้าบ้านหน้าเดี๋ยวผมเข้าข้างหลังเอง
ตายหมดครับ
สวยครับโอ้โหโชว์ความตึงให้โลกเห็น
<laughs>
นี่ครับโสดยาวไป
ฟุกครับ
เต้นด้วยเต้นด้วยเต้นด้วย นี
นี่เล่ยเรา
อันนี้
อืมเจาะเจาะเจาะ
โจะโจะนี่ผมมีหางเครื่องเป็นปากกระเบน นี่ครับนี่ครับโชว์โชว์ให้โลกเห็น
<laughs>
อย่าให้เห็นนะเก็บ airdrop นะ คูณแปดใส่ใส่หัวเลยนะ เฮ้ยมีคนมา มีคนมา airdrop โอ้ โอ้ชิต
โอ้
เข้าหัวตาย
มีตัวดับตายแล้วเหรอ
เอ้ย คือตะเกียคาเข้าหัวตายเลยแต่ไม่รู้ว่ามีที่อื่นหรือเปล่า
มีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งกำลังบินมา
โอเคโอเคตรงไหนอะ
อยู่กลางวงเลยเอ้ยอยู่กลางนี่เลย
เอ้ย
Marking target location.
เนี่ยอยู่แถวเนี้ย
นู่นนู่นนู่น
Spot an enemy. Please head towards the marked location.
โอ้
ไปเลยครับ
สวยโอ้โห ยังโหด ของพวกเราเอ้ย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 เดี๋ยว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 ไปกันดีกว่าไปเฮ้ยคุณเก็บอุ๋งบุ๋งมาเลยคุณเก็บอุ๋งบุ๋งมาเลย หนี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 ละ
โอ้ยเก็บไม่ทันแล้วโอ้ยไป
หนีหนีหนีละหนีเลยหนีเลย เฮ้ยใกล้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  เอาตายหมดดิ
<laughs> มันอ้อมเหรอมันอ้อมเหรอ
อะไรครับเนี่ยใช่ปะใช่ปะเฮ้ยมันมันมันเปิดยาวับ ตามตามตาม โอ้ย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 
เห็นไหม
อยู่ไหนวะ สวยเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อน
ล้มหนึ่ง
ไปไหนแล้ววะเดี๋ยวผมเปิดยาเอง ข้างบนข้างบนข้างบน เออเอาดีเอาดีเอาดี โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เกินไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขอเติมยาก่อนขอเติมยาก่อน
เฮ้ยใคร
มันยิงกันเองนะ
เดี๋ยว มันยิงกันเองอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยโคตรตึงตานี้
อย่าลืมลงคลิปนะครับ
โอ้ตาตาตานี้ได้ลงตานี้ได้ลง มา เฮ้ย สะพานใต้ใต้สะพานใต้สะพาน เอาเลยเหรอเอาเลยเหรอเอาเลยเหรอ
เดี๋ยว
กลัวกลัวมันบินขึ้นมาดิ ไหนอะ
อยู่ต้นไม้ต้นนี้
Marking target location.
เฮ้ยบ้านนี้ก็มี ตายตายหมด
โอ้โห
ตายโอ้สุดยอด โอ้โคตรมันเลย
จัดไปดิ
โอ้เต้นเต้นเต้นตืบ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 โอ้ตานี้ได้ลงคลิป โอ้โห โคตรโหดครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับสวัสดีครับ